ไฮกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมเป็นคิวงานเคลือบแก้วที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับรถ Great Wall Motor ORA Good Cat คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะก็คือเป็น ย่านการขับขี่ที่เยอะที่สุดก็คือประมาณ500กว่ากิโลนะครับมาทำอะไรที่ร้านเราแน่นอนเรื่องของความสวยงาม ยกให้ร้าน RPM Auto Detailing ครับมาทำการเคลือบแก้วใน step ที่มีความแข็งนะครับ มากที่สุดนะตอนนี้ก็คือ Alpha Graphene คือระดับ 10H นั่นเองนะฮะสำหรับคันนี้ ORA Good Cat ดูแล้วเนี่ยก็อาจจะแบบว่าน่ารักสวยงามนะครับเป็นสี two-tone นะฮะ สังเกตนะ สีพาสเทลอย่างเงี้ยมันจะมีผลึก metallic เพราะนั้นเวลาดูดีๆ ดูเหมือนจะไม่เงา แต่ถ้ายังไงให้เขาเงานะครับ เพราะนั้นเราต้องมีการเตรียมผิวก่อนกับนี่มาดูส่วนนี้ที่เป็นสีที่มีผลึก metallic เห็นไหมเขาจะดูเงาที่มากกว่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้สองโซนเนี้ยมันเงาเท่ากัน มันเงาเหมือนกัน แต่ยังไงตรงนั้นก็เงากว่าอยู่ดี เพราะว่าเรื่องของมิติสีที่มีความเข้มกว่า มันก็จะดูเงากว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้หลาย ๆ คนก็จะเห็นนะครับว่าสี ขาวหรือสีเบจอย่างเงี้ยก็สามารถมีความเงางามได้ ถ้าเราทำได้ถูกวิธีนะครับจอดได้ถูกที่ถูกเวลาอย่างนี้ก็เห็นไหมนะว่าจะสวยงามลักษณะอย่างนี้ ทุกๆ ส่วนเลยทีเดียว แล้วก็รถคันนี้ค่อนข้างน่ารักนะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีค่อนข้างน่ารักอยู่แล้ว ภายในก็น่ารักเช่นกันเห็นปะโอ้โห อันยังก็ออกมาจากหนังวินเทจนะครับ เพราะว่าสีข้างนอกข้างในนี่matching กันมาก ข้างนอกก็two-tone ข้างในก็two-tone สีน้ำตาลออกสีเบจอย่างนี้สวยงามมาก ภายในห้องเครื่องห้องโดยสารเราก็เคลือบให้นะครับ ถึงแม้ว่าคันนี้เครื่องจะไม่มีเครื่องยนต์ก็ตาม ภายในห้องโดยสารเนี่ยเราก็จะเคลือบ ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นอีกต่างหากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการเคลือบแก้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสำหรับการเคลือบแก้วนะครับ ไม่ได้มีดีแค่การเคลือบแก้วอย่างเดียว คือการซื้อความเคลือบแก้วที่ร้านนั้นๆเนี่ยก็จะช่วยให้ เราสามารถ กลับไปใช้บริการร้านนั้นๆได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการเคลือบแก้วนะครับ คือซื้อประกันความงามไว้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเขานะ นี่เปิดปิดข้างหลังได้ด้วยไฟฟ้าแน่นอนครับเข้าไปรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็หลายอย่างเป็นไฟฟ้าไปหมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ถังน้ำมันนะฮะแน่นอนไปที่เติมแบตนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นแบต100%แล้ว ช่วงนี้จะมีรถที่เข้ามา ทำเคลือบแก้วได้เยอะขึ้น เคลือบแก้วรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเคลือบแก้วได้นะครับ ล้างได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นไฟฟ้าโดนน้ำไม่ได้ครับมันต้องล้างครับ ยิ่งล้างได้เท่ากับต้องทำความสะอาด เคลือบแก้วช่วยทำความสะอาดง่าย อันนี้ตรงจุดประสงค์ โอเคนะเราวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยสวัสดี